การศึกษาดูงานการเรียนรู้ตามสภาพจริง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ในระยะที่สอง จากการศึกษาดูงานภาพรวมของสถานศึกษาสรุปได้ดังนี้ รูปแบบการบริหารสถานศึกษา การพัฒนาโรงเรียนให้มีมาตรฐาน ผู้บริหารคือบุคคลสำคัญที่สุด ต้องเปลี่ยนจากกรอบแนวคิดเดิมไปสู่กรอบแนวคิดใหม่ โดยการปรับระบบภายในให้มีความพร้อม ที่จะพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โดยอาศัยกระบวนการบริหาร กระบวนการเรียนการสอน และกระบวนการนิเทศทางการศึกษา เพื่อนำไปสู่ผลผลิต คือนักเรียนมีคุณภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร ทุกกระบวนการของการดำเนินงาน เพื่อจะทำให้ผลงานบรรลุเป้าหมาย องค์ประกอบของการบริหารสถานศึกษาต้นแบบพบว่า งานบริหารของโรงเรียนมี แปด ประการคือ งานสัมพันธ์ชุมชน งานกิจการนักเรียน งานหลักสูตรและการสอน งานบริหารบุคคล งานอาคารสถานที่ งานธุรการ งานพัฒนาบุคลากร และงานประเมินผล รูปแบบการบริหารโรงเรียนของสถานศึกษาต้นแบบคือ กระบวนทัศน์ในการบริหารจัดการการศึกษาให้มีคุณภาพ การบริหารจัดการการศึกษา กระบวนการบริหาร ผู้บริหารต้องมีหลักเกณฑ์การบริหาร การสรรหาบุคลากร การกำหนดนักเรียน ผลลัพธ์ของนักเรียนองค์รวม ในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สู่ความเป็นเลิศ และมีเกณฑ์การวัด ประเมินผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่องของสถานศึกษานั้น บทเรียนที่ได้รับจากการศึกษานวัตกรรม จากการศึกษาการพัฒนานวัตกรรมนั้น เป็นสิ่งที่หน่วยงานควรให้ความสำคัญ หน่วยงานจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ เพื่อให้เกิดเป็นนวัตกรรมในการบริหาร และการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อให้หน่วยงานสามารถเดินไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้อย่างดี ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ด้วยการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่เดิม ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ บริการ กระบวนการ หรือรูปแบบการทำงานใหม่ ผ่านการประเมินผลได้เสียอย่างรอบด้าน เพื่อสร้างมูลค่าใหม่ให้แก่หน่วยงาน จะทำให้หน่วยงานมีความได้เปรียบ และมีความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น ผลลัพธ์ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ครู มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นเป็นลำดับ ผู้บริหาร มีการบริหารจัดการที่ดี มีภาวะผู้นำทางวิชาการ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ มีเครือข่ายให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการ และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีมาตรฐาน และได้รับการยอมรับ